ค่ะ วันนี้น้องเหนือสมุทรจะมารีวิวของเล่นที่น้องเหนือไปซื้อที่วิทยาพันธ์มานะครับ มีอะไรบ้างครับ มีปืน อุ้ยสีเหลืองเหมือนรถเลย แล้วก็รถเคนเหรอลูก โอ้โห รถเคน แกะให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว ได้ไหมครับ โอ้โห แกะง่ายมากเลย ไหนเล่นยังไง เล่นยังไง โอ้ คันใหญ่มากเลย มันยกยังไงนี่ ยกยังไง
เขามีอันนี้อ่ะ
มันยกยังไง
โลกแบบนี่ไง
เขาเล่นยังไงลูก โอ้โห เหรอ อ๋อ หมุนหมุนหมุนนี่ไง เชือกมันลงมาอย่างนี้ไง เออ ไหนหมุนขึ้นหมุนลงใช่ไหม รถเคน โอ้โห ก็จะขอดูหน่อยครับ นี่นะคะ รถเคนที่น้องเหนือไปวิทยาพันธ์มา แล้วก็จะได้ปืนไปยิงใส่กระจก แกะได้ไหม แกะได้ไหม โอ้โห ปืนก็สีเหลือง โอเค ยิงไหน โอ้ ติดเลย เอายิงไหม ยิงไหม เดี๋ยวน้องเหนือสมุทรจะยิง เอายิงไกลจังเลย
<laughs> ดึงกาเลย
ลองยิงอันนี้มันติดไหม เอาลองยิงซิลูก อุ้ย ลองยิงใส่ประตูดู ประตู ลองยิงใส่ มันจะติดไหม อ๋อ ไม่ติดอ่ะ
ใส่กระจก
อ่ะยิงใส่ประตูลองดู ยิง ยิงเลย โอ้ย ไม่ติดครับ
โอ้ ขึ้นเป็นคิ้วๆเลยอ่ะ
<laughs> เหรอ
ใช่
ปืนอะไร ปืนตำรวจเหรอ
มือตำรวจ
ไหน ขอดูใกล้ๆหน่อยสิ เป็นยังไง โอ้โห ขอดูหน่อย อ๋อ มันใส่กระสุนอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอไหนแม่ตาขอดูหน่อย
ไม่ใช่
อ๋อ แล้วก็ยิงเหรอ ยิงใส่ประตูสิ ติดไหม โอ้โห ยิงขึ้นข้างบนเลยเหรอ
ใช่
รถเคนใครเนี่ยสวยจังเลย เคนใคร ซื้อมากี่บาทเนี่ย
2 บาท
โอ้ย ซื้อมา2 บาท ซื้อมา2 บาทเหรอ รถเคนจะไปยกอะไรเนาะ
ไม่ยกอันนี้
โอ้ยยกปืนเหรอ ไหน หมุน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 ที่ไหน ไหน อ๋อ มีที่หมุนเหรอลูก หมุนหมุนหมุนเร็ว หมุนขึ้น หมุนลง
ไม่ได้
ได้ไหม
ใครมาช่วย
เคนมาช่วยปืนเหรอ โอ้โห ยก อ๋อ จะยกปืนขึ้นเหรอ ได้ไหม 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 ยกได้ไหมนี่ เอา <laughs> ลาเพื่อนๆก่อนแล้ว สำหรับคลิปนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้น้องเหนือสมุทรด้วยนะคะ บ๊ายบาย <laughs>